หนึ át, ่งพันบาท่้บกหนึ่บาทหนึ่งนบาทโอห่งพันเชลอยู่แล้วหนึ่งพบาทเราอ่ะอยู่ทางนหนึ่งพันบาทนบ้านนี้จะปาดด้ยพ่อจะพ่อปาดจะพ่อปากดินดินอยู่ใช้หนึ่งพันบาทพอไม่ฟอกเนี่บ่อตัวอันเอาตัวอโอ้ยเลย้ยไปมากระชากเาด้ หนึ่งพันบาทจุดได้ตัวนี่แล้วเอาในชีวิตนี้ผมไมีอย่างบ่าตามีถือตัวกับตัว โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อนร์นพพี่น้องกับสบายดีเอฟซีบิร์ตสกูดสู่คนนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบัวชีว์อยู่ไก่อยู่ไก่เนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบาจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อร์นพ่อพี่น้องเอ้ยกามาพบมาพ่อหน้าพ่อพี่น้องกับบาจิตคือเก่าอีกเมื่อกี้ทางบอสเซนเพิ่นได้ครับนาทีเป็นสะพานบุญให้กับทางอผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าซื้อเข้าซานหรือว่าเครื่องต่างๆพี่น้องเอ้ย มาหาทั้งครอบครัวของอีปปอกเพิ่นเมนี่เนาะพอพี่น้องแล้วพอดีว่ามาฮอตมาฮอตเฮือนของอีปปอกเพิ่นก็มีทั้งแม่มีทั้งพ่อใกล้ใกล้ทัดนี่แหละพี่น้องเลยเพิ่นบอกว่ามีดินนะมีดินตอนหนึ่งที่ว่าจะขายให้กับทางบริษัทใกล้จะขายซะพี่น้องเลยนั่นแหละพี่น้องเลยตัวที่ว่านี่ก็ได้ ก็เลยว่าเพิ่นว่าต่อกันกับเพื่อนของเอ้ยป๊อกเพิ่นน้อพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองลองถามเบิ่งเพราะว่าช่วงตะกี้คือมีทางอนาคตผู้ใหญ่เพิ่นอ่าว่าอยากชื่อดินดอนอ่าให้เอ้ยป๊อกเพิ่นแต่ว่า,ามีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าอีกรอบนี้น้อพ่อพี่น้องมีทาง ใกล้ๆกันนี่แหละเพิ่นว่าจะเจ้าขายดินให้อันนี้ก็คือว่าพีรพาพพพ่รองเลยพาผมพี่รองเอฟซีไปบึงซื้อเด้อเนาะพี่รองเนาะอ่าก็คือว่าแน่แหละดังที่ดังที่พวกเราผู้ใหญ่พันเห็นแบบว่าเอา้าเนาะบึงก่อนนว่าสั่งซื้อให้อนาเฮ้ยปอกเพิ่นก่อนนะพอได้เห็น่นคุ้งคุ้งคั่ว,วแบบนี้เห็นไพี่รองเลยการมีแต่ว่าสิไปบึงเนะาะว่าเพิ่นสิขายแบบไรพี่รองเลยคุมค้มกลุ่มยาวอ่าเท่าไรพี่น้องก็สิเขาไปเว้ยอ่า thằng là mẹ phần đó nó phun thằng người bọc dù phun thì nó người mừng luôn ở thằng đấy là mẹ sợ thằng đấy nè khó phi bò bừng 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 rồi rồi à mẹ sờ bài đi đó sờ bài đi sờ bài đi có nhìn khác cái này nó không khác không nhìn สบายอยู่ก็เดี๋ยอเอะาโอสบายดีดูดูดูนั่งก่อนนั่งก่อนเนาะนั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนน่าจะหน่อยเนาะเฮ็ดห่อนปลื้ดีเนาะห่อนเอ้าดีลายคนเท่มันนี่ขึ้นมวนดีได้เหมือนเนาะเออห่อนไม่หงตอกมันห่อนเอ้าดีเออเป็นไรปลูกมันปลูกอยู่บ่กัน มันกระตายเบ็ดแล้วลูือเอ้ยกระตายเบดเออเฮ้ยคืนนี้ข้าว่าอยากอยากแบ่งดินบ่ดินละให้พ่อดินดินทั้งไรจักเะไรกนถึงเขพ่นมันบ่พ่อสาวพ่นบ่ยาไหมนเดีหัวบอกเออทั้งไรนะแม่นี่แหละชี้บอ่ จากเรียนพุ่นเหมนบ่พ่ออ่าสบายดีสบายดีไส้ไอะน่ตงนี่เหมนบ่เออมันคือมุตต้่ในมู่่ตกับรักตยลูกตกับรักตงกับพนตรงกับรักตัวนั่นไเอรักอันนี้ปะพ่อพวกหลอกไหมนี่ค่ะดีหัวพันธเหมือนบ่

ว่าเขาต้องมาคิดเบื้องได้บอสเียนว่าเขาเขาชิดเขาชิดไปในช่วงแบบใดอย่างนี้มันเป็นเนาะอคือชัเราซื้อทีงนีได้หลายแบบนั้นกัเจ้าคือกันเนาวัดนี้นะแมนบเาเนาะมนดินเนาะด้หาหัวนี่เมวดินเนาะาานี่เป็นราคาลวนึ่อืมมจ้เอานอกคุณได้กระมังออาตัวนั้นกระมังหัวแล้วออกเหมือนก ม้งหัวลนกรสงไลนจากจจังหันน่นเอ่อมันตรงกันกับมันเก่าอย่เนี้เอออันนี้แบบเช็คเนาะชื่อนี่บูฮู้ได้่น่อยเนาะอันนี้มันเเพราะว่าเรื่องเรื่องการซื้อดินมันนก็ตามทางผู้งญงเพิ่คือกันเนาะลองจบุ้ยุ่งจกพุ่นบอเซนจากพุ่นไหมลองลองบงอะ

เอจริงๆให้พ่อคือวายขายขายขึ้นเราขายจะนำอะไรจเขาจะได้มันั้วงเรามันออกมาในลาวว่าลาจะน้ำมากนะน่านัะตอนนั้นเรามีเจ้าของที่เป็นอยากขายที่ตัวนี้รย่ันวาสีมาจีซื้อนาเ่อมาจีซื้อหรืเป็นแบบบวเอาเ้าเราหาเงินได้หาหมือนเมื่อกี้เราว่าสามหมื่นนะหาเหมือนกว่าเนี้ยอันนี้บัตมันหน่อยหน่อยนึงเนาะ บไตกกับ่ลาวให้กับลาวนตามลูกลูกเออนี้ก็มันก็บ่ได้นันกบ่ให้มันาขาย้เนาะมันบ่จะคเลยเออมาเองดําขายเนาะอ๋อคั่นคือว่าอันนี้น่ะคั่นว่าเรื่องซื้อนะเฮาเฮาเฮาก็บ่สามารถซื้อได้คือกันเนาะเพราะว่ามันต้องขึ้นกับแบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นคิดจังได๋เอาสํานี้ค่อยซื้อให้ได้เนาะอื่่ว่ามีผู้จเออ พอเห็นแล้วข่อยอยากซอยนี่อันนี้เฮากะกินตามเพิ่นเนาะคือว่าเฮาสิซื้อเาด้ก็บ่ได้าเฮาสิเอาเงินใช้ซื้อนบเฮาก็บ่มีมวยเงินเฮาเองเด้เนาะอ่ามีนเองนบ่ล่ะคือผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าเอข่อยสิซื้อให้เด้อเฮากจังได๋ซื้ออนจังนั้นน พกันเนาะพี่้องแมนมาไายนลายพ่นบ่งสาานีไปหนีกพันลุดไายเลเอาลเบ้าเล็กขาดไปั่นนยผู้ใหญ่่งจีิเจรนาวางวางสามสี่พันนี่ไดไหมบ่ได้บ่ไ้าคำรุดไรฮะพันขอพันเอ้ยขอน้ำหกพันมาขหกพัน แบ่งปันหายเช็ดได้ไรเลยอยากได้นาทีว่าเขาตงมีมอดมอดทางนนเขาหาพันหาพันอย่างงี้แมนอยู่ฮะผิดนะหาพันอปุกเคลื่อนเป็นดังไม่เป็นดังเล่าว่าหาพันขายบ่อ จ้างไวยาเจ้าคือชุเจ้าว่าเด็ขาดาว่าวว่าว่าเด็กขาดเข้ามาเขามากพันน่ะมันคือแบบใดแบบหนึ่งอยู่ได้แต่หาพันกันยังแพงอยู่ได้เหมหาพันเอาบ่หมอเดันก็ว่ายังอันนี้ประมาณสามสี่พันก้นละก้นวาขาดตัวลูกหาพันหนึ่งสองพันก้อเขามาล้านหนึ่งพอเอาดิ พันเ่าว่าว่าวเด็ดขาดเลยเด็ดพนว่าว่าหาพัน่าหาพยังแพงอยู่เยถ้าว่นละนึงนี่โอเคอยู่เล้ยดินมืองดินมืองี่ดิดินันพุ่งหลังหนึ่งยังีหามื่นเลย่ะถ้านชื่อนั่นนี่มันเหลือแสี่หมื่นีเออ้ยางันนี้เาวยกวนั้หาพันบาทนี้ตกอยู่ประมาณสมล้านกว่าป่ะ ประมาณนั่นเนาะ้านไปหน้าหนึ่งเนี่ยพอดอมาหรือไปอือเอาอันนี้กับขั้นขั้นชี้ชื่อถือชื่อแพงกับโบฮู้นะพอ่านึงมากกับเขาได้เป็นคนซื้อเนาะอ่ามีแต่ว่าเขาเขาเขาหู้ราคาก่อนอืออืเพว่าเห็นทั้งเมย์เพื่อนบอกว่า อยากใครยิงก็เลยผ้ามาเบิ้งเนาะมีมีแต่ว่าพังพังเบิ้งเลยพอด้ออ่ากันวาเออเัิกจะิงตามเลยพอด้อขึ้นับทังแล้วเพื่อนยัยเพ่นสีวายังไดเนาะแล้วเนี่ยกเพราะว่ามัน่ดอย่างนี้เนาะซื้ออีกนี่เนาะมาจังได้กครวนี้คท้อยเพิ่งจะดีกัน่เมีกะบเขาไปซื้อเนาะเรุ่อนเบิ้งก้อนนะเนาะคนเป็นสีใครหลืเพ่นเาหาพัด

เข้ามาข้างนั่นเป็นดินแล้วแค่เนาะอ่ามือแล้คนแนวดินขาวคนเจ้านะอันนั้นดีตกับพ่อนั่นอยู่ดอกรวยใหอันนี้เห็ดเฮือนไผอยู่วังนี่ก็ได้เป็นดินลาวตอนเดียวเลยเออมันเป็นดินลาวเดี่ไปนี่ก็ได้คือกันนี่กะทิมาหนี่ได้โยเฮือนไผ่เป็นี่ยแล้วเราไปม่ได้เออ อืมเอามิเตวารอรอเบิงเลยแม่เด้ออาเรอเบิงรอชมเบิงอ่าจังใดก็ได้เ้าวจะข้นข้าวอะไรข้าวม้าดีทั้งหมดพูดได้เก็บของพเอา่อของมเนาะเอาเอาจังไดกันรอลุนรอชมเบิงพี่น้องเอ้ยมิเตว่าอ่าเดี๋ยวชิเขาไปหาทั้งเอ้ปอกเพิ่นก่อนน้องพ่อพี่น้อง อ่าฉะนั้ก็ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆได้พอเดอ้อเนาะที่ว่าอยากวิแบ่งดินอ่าให้ลูกให้หลานใกล้เคียงเนะาะก็คือว่าเนี่ยมันก็คำว่อาอ่าได้อ่าเป็นของอุปกรณ์ดีกับมันก็ซื้อคือว่าในพี่น้องเลยดินงามหมดเลยก็ได้เนาะ ามอันนี้ม no ันเป็นเดียมแซกนั่นแซกนี่มันเอ่อบ่คักซะคุณแซกพี่อันนี้คันว่าเอานี้มันก็ซื้งเลยลาวเลยมันสบายะโอเคเด้อพ่อกับแม่เด้อนะอยู่ดีมีแฮงเอาสบายดีสบายดีเนาะอ้าวพี่น้อง้พแลเดียวถ้าหากว่ามีข่าวดีโดยๆๆถ้ามีข่าวดีพี่น้องเอ้ยก็สิเข้ามาหาพ่อกับแม่หรือว่าเอ้ยปอกเพิ่นคือเก่าามอีกแโอ้สบายโ เอ้ยสบายดีหนึ่งพันบาทพี่ยูบอกหนึ่งพันบาทหนึ่งพบาทโอ้หนึ่งันเชลเอยู่แล้วหนึ่งพันบาทเราอะอยู่ทางในหนึ่งพันบาทอะบบนีะจะปากเด้พ่อจะพ่อปากจะพ่อปากดินดินอยู่ใช้หนึ่งพันบาทที่พ่อตัวอัเอรตัวอ มันก็คาก็ได้หนึ่งพันบาทถืดถ่ายตัวนีกหรือเอาในชีวิตนี่บริมีอย่างบ่ต้ามีถือตัวกับตัวพี่น้องเลยตัวตัวบอกให้มูซื้อได้ก e like like ับพอเฮงเออบอต้าถามเลขชุดนั่นแหะเลขแมววัดปีถือตัวถามดินกับหนึ่งพันบาทถือตัวมันโมเมนต์หนึ่งพันบาทได้บ่ต้า ลักๆเลยพอกระเมราล้วว่าจะขอน้ำหาพันทีแรกว่าหกพันบอกราะว่า1นึ่พันบาทนะมนเป็นไปยะัมันจใช้ดินึ่งนบาทหฮะชิว่าประชังใช้เอาเยอะๆแค่เดียวสิว่าได้เอาค่าไรไปใช้เอาเอาอันนี้เบิงน้ำกันก้อนัว่ีนี่ค่าค่าชื่อนั่นค่าค่าหัวเห็นมาหัวนะหัวตรงมานี้อ่าแมนมมมนี้นีอพี่วะแมนมพ่อใช่ นี่เนาะเชินี่เนาะนี่นี่ได้นี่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 อนหมันชื่อแดนเลยแหวนมันกลมๆอ่ามันขึ้นนะมันต้อขึ้นยฮ่าคันบาทนอยี่น่งเนาะเออเบ่นขับโบมี่กับเพื่อคอแค่์ขับเครื่องแมนแมนโย่อแม่กับแม่เนเอคนนี้ม่นก็มาไล่เรางแบงให้ลูกให้หลานอยู่เนาะตงแบงกันอยู่ บอสมา,าตาตกใจบนหนึ่งพันบาทไปนะเอ้ยไปเบิ่งก่อนนะวะ <c oughs> มันออกคาสอกคาว่านี่ก็เอานะจบดไจะเอา,เอาอดีวะ,ะมาเนาะจังว่าพ่อซื้อบหนึ่งพันบาทน,นี่ <c oughs> พ่อซื้อจะหนึ่งพันบาทอ่าลูกมือเอาลูกมันเกดเจ็เม็ดวดเนาะกระเม็ดตายแล้วอ้าว <c oughs> <อ>จงวเชงจ,จังหดสองเม็ดหาิบคุณเท <c oughs> ่าไรนี่พอได้สามชีเม็ดบ่ซเม็ดได้แนาะจะพูดกันห่อยก็ได้หลังนึงได้ลูกเมเมน้ ขออนุญาตโยกด้วพี mm. ่น้อ right? ง so, ัอา1 2 3 4โอ้ดมปลายมปลายทางนี้แม่นาเมเม50ป่ะ2ประมาณ2เมปลาย2เม็ดเนาะแต่ว่าูบ่ได้หาบ่ได้นี่กปกกระท่อมน้อยอยู่อ่กพอยู่เนาะพออยู่ยวิชัวคนพี่น้องอ เอมอกรเกับตรพวกเอออาตงตงเ่อกันเียมันหวาดเลยครับเี๋ยวโดยอ้ากากะติว่าน้อยหรือว่าลายดอกเพราะว่าช่งชมดูกันยังมีเงินซื้อหรือว่ายังยบ่มีเงินซื้อเชื่อไว้เชไว้กากา อ่าเอาคลิปลงไปเนาะอ่าผู้แหละอ่นะหรือว่าเพอาคลิปเจ้าญนาเบืองน้ำกําลังเท่าแก่พนว่าโอ้ยพอเอาให้แล้วกันจับถูโดยโดยบุบบุก่าว่าดอกว่านหน่อยดีลายกันพี่น้องเลยอ่าแต่ว่าถ้าว่าว่ามองจากใ้รีกห้อยฮะมุ่งเงินล้านนึงนี่แหละหนึ่งล้านเป็นเงินกิจนอกกระไดสองพันคัวสองพันกรัวบาทแต่ว่าถ้าว่านหน่อยก็คือพวกา็ลายแบบ ไอแน่ยพอเราบอใช่อันน่ะซื้อเนาะผู้ซื้อมันยักได้น้อยอยู่แล้วผู้ซื้อน่ะอาจจะผู้ขายนี่แหละเนาะอยากไม่หลายทีผู้ขายนี่ต้องต้องอะไรแบบไผแบบมั่นนี้หนิเนาะใจอยู่เพราะว่าโอ้ยกลัวเผาทานได้ชอบหนึ่งแล้วกันแบบผู้ไปอันซื้อหลุดต่อเอาต่อเอาเาผู้เผาผู้ลงแบบปุ้ยชกมุมมัดไม่ได้เพราะว่าผมบอกเป็นตะกี้ผม่อแต่เรายังหนุ่มเนาะแต่เราังหนุ่มทิ่จะได้น้ำหนัง นีได้บุพ่อจะแจนัหนุ่มจะพ่อจะแังหนุ่มก็จะแด้ลำดังลาวอ่ะเอออันนี้ไอเงางามเลย้งามมาแล้วไดีเอ้ยลองงามเอ right? เอขวักดัมก uh, ็้นอยบางได้เนาะได้กรูกเจ็ดคนเลยน่าหาน่าหาโโอน้อยน้ยพันแพได้พันแพเนาะนี่คุ่นี่เปดได้มานี่งามได้คุณนี่ แน่นบ่อยละเจ้าชู้น้องยังกาะน้องเซงน้องเซิงน้องเซงอ่าผู้นั้นก็งามเหมือนกันผลงานจะคือลูกครึ่งลูกคิงไปนะพี่ไอ้ปอกเนาเนาะโดยาขอบว่าใจพ่อก็ไม่ไดใลายเด้อฉันฉันเม้นได้ดินหนึ่งพันบาทเนาะอ่ฉันเม้นได้ดินหนึ่งพันบาทพี่น้องเงยอืมเออ อังไม่ยังไ่้เลยยังนีคุ้มห้องน้ำอาชีพอะไรป่ตัวนี้ก็ยังยังยังทอท่นมานี่มานางห่มดิห่มบ่าเออหนาวเลยเออหนาวร้อ้ยอยากกินมะข้อได้หนาลายเหรอมันยังไม่ชุกเวย

นั่นแหละเอ้ยเนาะอ่าเป็นจช่นไรอย่างไรยีบอดินนะอเออเอาไปแล้วก็คือว่าอยากคือขึ้นคว้าน้ำเนยม,นมันชื่อพ่อเหมือนเปล่ามันหน้าหน้าเดียวหรอกหนเออเ,เนนอเอเป็นเช่นไรเวลาน้าพี่ดูเบาเซียนเป็นชื่อ,อยังมาผักามาในปุยไงเชื่อข้าวกับชื่อถังชื่อข้าวกับถังบป้า น้ำสีอนโอ้น้ำปลาน้ำสีอินมีขนมอยู่บ่างเออน้ำฮะไม่ยังก็มีมีเพราะให้อันน่ะลูกผู้ใหญ่ครับอันน่ะไปหมดเลยอะไรไปใช้ไปทำงานสิงานยังเป็นชวนเกลือจูเซียนหยาบไปเข้านี่ฮะก็ไปเข้าผู้น้อยไปเทิงเล็กหน้อยโดยโดยแล้แล้วคือเจ้าอยู่เฮือนแบบนี้หล่ยเห็นอย่างนี้ใช่ชุบเงิน นั่งนั่งเสือกับคุณแมงกิโลมากมามาได้ยี่บ่ได้แล้วก็ได้เข้าอืมแต่หาได้เข้ามากมาโดยโดยเป็นจังได้สบสะดวกสบายอยู่บ่เฮือนเรื่องเฮือนซานลันเป็นผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเท็่ไห้นี่สบายเลยอสบายเนาะอ๋อ่าอ๋อพี่น้องเอ้ยคือสีประมาณนี้เลยเนาะฮะทางบัจจิตริงก็ได้ ก็ได้อานะเวเข้ามาหาทาันาเอ้ยปอกเพิ่นเอ๋อเอ้ยปอกเด้อเนาะจังไดก็คือว่าพี่น้องเอ้ยอ่าทางมุจิกเองก็คือได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะพูดได้เมื่อไหร่เมื่อไงที่เข้ามาหาเยี่ยมยามทำไทยทาันาเอ้ยปอกเพิ่นอีกเท่เนาะพอพี่น้องเอ้ยเรื่อยเด้อจังไดก็มีแต่ว่าขอให้เอ้ยอยู่ดีไม่แห้งพูดได้มาเมื่อไหร่เมื่อไหนที่เข้ามาหาเรื่อยเด้อมาสบายดีก่อนไหมสบายดีสบายดีเด้อเนาะนั่นแหละพี่รองเลย ก็คือสีประมาณนี้แหลนะเนาะทางในก็ขอ,อขอบุญขอบคุณทางพระผู้ใหญ่ทางเบาแสนเพิ่นพี่น้องเวทีว่าได้าปากเงินพระธรรม,มาให้เป็นหะสัตวบุญให้นะเพราะพี่น้องในใจก็ขอให้ดีมีแห่งเด้อเนอาะขอกล่าวคำว่า,า,าสบายดีสบายดีพี่น้อง